สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับโอเคมากันที่เรื่องแรกนะครับก็เป็นมุมมองของตำนานนักเตะของแมนยูสองคนด้วยกันนั่นก็คือริโอเฟอร์นานแล้วก็พอสโคนะครับที่ได้เป็นนักวิเคราะห์นะฮะในช่องของ ที เอ็น ที Sport นะครับเขาก็มีการวิเคราะห์ในเรื่องของราสมุสฮอยรุนแล้วก็หลายๆเรื่องด้วยกันนะครับหลังจากที่แมนยูเนี่ยบุกไปแพ้บาเยิร์นไปสามประตูต่อสี่ด้วยกันนะครับซึ่งเฟอร์นานเนี่ยเขามองว่าราสมุสฮอยรุนเนี่ยเป็นนักเตะที่มีส่วนร่วมกับเกมต่อเกมเนี่ยค่อนข้างเยอะนะซึ่งหากคุณเป็นผู้จัดการทีมเนี่ยก็ต้องมองหาเขาหลังจากจบเกมเพื่อทำการชื่นชมนะฮะราสมุสฮอยรุนเนี่ยถือว่าเป็นนักเตะที่มีหน่วยก้านที่ดีนะครับมีความเร็วมีความดุดันมีความแข็งแกร่งแล้วก็เป็นเด็กที่ทำงานอย่างหนักมากนะครับพอสโคครับมีการคอมเมนต์นะฮะว่าฮอยรุนเนี่ยเป็นนักเตะที่ดูดีมีอนาคตไกลเลยนะครับแล้วก็ฮอยรุนเป็นคนที่มีคุณสมบัติครบที่เราต้องการนะครับที่คุณต้องการนั่นแหละสามารถวิ่งตั้งแต่จากครึ่งสนามลงมาช่วยเกมรับได้นะครับพลังงานล้นเหลือแต่ว่าภาพรวมเนี่ยที่ยังทำได้แบบไม่ perfect ที่สุดเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือต้องให้เด็กคนนี้มีเวลาปรับตัวหน่อยต้องให้เวลาปรับตัวของเด็กคนนี้หน่อยนะครับในการที่นักเตะรายนี้เพิ่งย้ายมาแล้วก็มาเจอทีมใหม่มาเจอเรื่องของการแข่งขันระดับสูงเพิ่มขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องให้เวลากันหน่อยนะครับคุณภาพภาพรวมฝีเท้าอะไรต่างๆคือดูดีมีอนาคตแน่นอนนะครับนี่คือสิ่งที่ทางริโอเฟร์นานแล้วก็พาสโคคอมเมนต์ถึงเด็กคนนี้นะครับคือภาพรวมเนี่ยถูกใจสองคนนี้เลยนะครับแล้วก็ในเกมนัดดังกล่าวเนี่ยก็จัดไปหนึ่งประตูนะครับเป็นการเบิกร่องได้ละก็หวังว่าจะมีการยิงได้แบบเรื่อยๆแล้วกันสำหรับราสมุสฮอยรุนคือส่วนตัวผมนะผมไม่ได้กดดันนะครับเพียงแต่ว่าก็อย่างน้อยๆเนี่ยมีส่วนร่วมกับเกมก็ได้นะครับแล้วก็ยิงบ้างไม่ยิงบ้างก็ได้เพราะว่าส่วนหนึ่งผมเข้าใจนะว่าทางฮอยรุนเนี่ยเพิ่งย้ายมาอายุก็ยังน้อยด้วยนะครับก็ต้องให้เวลาปรับตัวไปก่อนสำหรับซีซั่นแรกส่วนในอนาคตเนี่ยคุณก็ต้องยกระดับตัวเองต่อไปตามนั้นนะครับเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องของฮอยรุนกันอยู่ทางนักเตะเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ผ่านโซเชียลส่วนตัวนะครับหรือว่า Instagram ส่วนตัวของเจ้าตัวนั่นเองโดยที่เจ้าตัวเนี่ยมีการโพสต์ว่าแน่นอนครับว่าสิ่งดีๆที่เราสามารถนำออกมาจากเกมที่เราพบกับบาเยิร์นได้เนี่ยนะฮะมันก็มีนะครับเราเนี่ยยืนอยู่บนสิ่งนี้ด้วยกันนะครับแล้วก็เน้นในเกมนัดถัดไปแบบเต็มที่หรือว่าในเกมพบกับทางเบอร์ลี่นั่นเองที่จะเตะกันในช่วงสุดสัปดาห์นี้ครับหรือว่าวันเสาร์ที่ยี่สิบสามกันยายนนี้นะฮะนี่คือมุมมองของทางฮอยรุนนะฮะที่ออกมากระตุ้นออกมาโพสต์อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเกมนัดถัดไปนะครับแล้วก็ความรู้สึกเล็กๆน้อยๆนะครับเรโอเฟร์นานยังได้มีการคอมเมนต์เรื่องของโอนาน่าด้วยนะครับเรโอเนี่ยคอมเมนต์ว่าโอนาน่าในตอนที่ พบกับบาเยิร์นเนี่ยคือฝันร้ายของโอนาอย่างชัดเจนครับในเกมนัดนั้นนะแล้วก็เขามั่นใจกับการใช้เท้าอย่างที่เราได้เห็นกันแต่ในฐานะผู้รักษาประตูคุณถูกจ้างมาเพื่อป้องกันประตูครับจังหวะที่ซาเน่ยิงไม่ได้มีการยิงแรงเลยนะฮะแล้วก็ไม่ได้แบบเป็นลูกที่อันตรายเลยมันเป็นลูกที่สามารถรับได้นะครับแล้วมันก็ไม่ได้ห่างตัวด้วยแถมทั้งในจังหวะนั้นเนี่ยโอนาน่าควรที่จะเซฟมันได้ครับแล้วก็ควรที่จะเซฟได้แบบสบายๆเลยด้วยซ้ำนะฮะเขาควรที่จะมีการจับบอลติดมือนะครับแล้วก็จับมันขึ้นมาส่งต่อไปข้างหน้าแต่ว่ามันคือความผิดพลาดที่เลวร้ายมากครับแล้วก็เขาจำเป็นที่จะต้องมีการฟื้นฟอร์มการเล่นกลับมาโดยด่วนนะครับและนี่คือจุดอ่อนสำคัญของทางแมนยูของเรานะครับซีซั่นนี้ห้าเกมเนี่ยแมนยูมีการเสียประตูไปแล้วสิบสี่ประตูครับโอนาเองเนี่ยก็รู้ว่ามันคือข้อผิดพลาดครับแล้วก็เขารู้ถึงแรงกดดันที่มีแล้วก็รู้ว่าทุกสายตาเนี่ยกำลังจับจ้องมาที่คุณอย่างแน่นอนนะครับก็ต้องมีการรับมือเกี่ยวกับโมเมนต์ครั้งนี้ให้ได้แล้วกันนะครับนอกจากนี้ริโอยังได้มีการพูดถึงการให้สัมภาษณ์หลังเกมของโอนาน่าด้วยนะครับจริงๆโอนาน่าเนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบจะต้องไปให้สัมภาษณ์โดยตรงเนาะแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยเลือกที่จะเข้าไปหานักข่าวแล้วก็ให้สัมภาษณ์เองนะครับแล้วก็เป็นคนยอมรับผิดนะฮะเป็นคนยอมรับผิดว่าเขาเนี่ยมีส่วนในการทำให้ทีมแพ้นะครับวิโอเขาก็มีการพูดถึงนะว่าคือเรื่องของทัศนคติแบบนี้มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากโอน่าเนี่ยกล้าที่จะเดินเข้าไปหานักข่าวแล้วก็มีการให้สัมภาษณ์โดยตรงนะครับซึ่งเฟอร์นันด์เขายังยอมรับอีกนะว่าในตอนที่เขาเล่นอยู่เนี่ยบางครั้งเนี่ยบางเกมเนี่ยเขาก็มีข้อผิดพลาดเหมือนกันนะครับพลาดถึงขั้นแบบเสียประตูเลยก็มีนะฮะแล้วก็หลังจากจบเกมเนี่ยมันก็มีอารมณ์ประมาณว่านักข่าวพยายามจะขอสัมภาษณ์แต่ว่าเขาก็ต้องมีการหลีกเลี่ยงกันไปแต่โอนาน่าเนี่ยโหสภาพจิตใจยอดเยี่ยมมากครับดูว่ามีข้อผิดพลาดแต่ว่าก็เดินไปหานักข่าวแล้วก็ให้สัมภาษณ์แล้วก็ยอมรับว่าเขาเป็นหนึ่งคนที่ทำให้ทีมเนี่ยพ่ายแพ้นะฮะอ่ะประมาณนี้นะครับมุมมองของทางบรูโน่เฟอร์นันเดสกันบ้างนะครับบรูโน่เนี่ยก็ออกมายอมรับครับว่าผลสกอร์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ยากที่จะยอมรับได้นะครับมันยากที่จะยอมรับมันนะครับเรารู้ว่ามันเป็นเกมที่ยากในการที่จะลงเล่นลงเตะกับทางบาเยิร์นนะเรารู้ดีครับว่าพวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมครับแน่นอนครับว่าเมื่อคุณปล่อยให้คู่แข่งเนี่ยมีพื้นที่แล้วก็มีเวลาคิดแน่นอนคู่แข่งเขาก็จะต้องมีการเล่นงานคุณได้อย่างแน่นอนนะครับส่วนโอกาสในเกมนัดนี้แมนยูก็มีนะครับแมนยูมีโอกาสทำประตูเยอะนะฮะซึ่งบรูโน่ยืนยันว่าเราต้องเด็ดขาดมากกว่านี้นะครับไม่ใช่ว่าเราไม่สามารถทำประตูได้เลยไม่มีโอกาสยิงมีนะฮะแต่ว่ามันต้องเด็ดขาดมากกว่านี้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องปรับปรุงกันด้วยนะครับรวมไปถึงอาการบาดเจ็บที่มัน รบกวนสโมสรอยู่นะครับบรูโน่กล่าวว่ามันไม่ใช่ข้ออ้างครับโอเคมันมีเรื่องของอาการบาดเจ็บนักเตะหลายคนนะครับประมาณสิบกว่าคนได้แต่เรื่องดังกล่าวเนี่ยมันไม่ใช่ข้ออ้างที่จะมาทำการแข่งขันหรือว่าเป็นข้ออ้างเกี่ยวกับเรื่องของผลการแพ้ชนะนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่บรูโน่พูดถึงก็คือเรื่องขององเดรโอนาน่านะครับคือบรูโน่บอกว่าอย่าไปโทษโอนาน่าคนเดียวนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเกมที่แพ้บาเยิร์นเนี่ยมันก็ผิดพลาดกันทั้งหมดแหละนะครับเอาจริงๆมันก็หลายๆตำแหน่งมันก็แบบคือมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆกันไปศูนย์หน้ากองกลางแนวรับผู้รักษาประตูมันก็ผิดพลาดกันทั้งหมดนะครับแพ้ก็แพ้เป็นทีมนะฮะแล้วก็มีการกล่าวว่าโอนาน่าเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็หลังจากเนี้ยเดี๋ยวจะมีการช่วยเราเก็บแต้มได้มากมายอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็มีการจัดอีกหลายเซฟแน่นอนนะฮะก็มีการกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมด้วยจริงๆมันจะมีภาพหนึ่งหลังจากจบเกมเนี่ยบรูโน่ก็เดินเข้าไปหาโอนาน่าทันทีนะครับแล้วก็มีการแบบไปปลอบใจโอนาน่านั่นแหละซึ่งโอนาน่าเขาก็รับรู้แหละว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งในข้อผิดพลาดในเกมนัดนี้นะครับแล้วก็ทางลีเลิฟก็ได้มีการพูดถึงหลังเกมเหมือนกันนะครับว่าในเกมที่เรามาเยือนบาเยิร์นเนี่ยมันเป็นเกมที่ยากนะฮะเราเนี่ยต้องเผชิญกับทีมที่ดีมากๆแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็สามารถยิงได้ถึงสามประตูด้วยกันนะครับเพียงแต่ว่าผลการแข่งขันมันก็ไม่ตรงกับสิ่งที่เราต้องการเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ในกรณีของโอนาน่าที่เซฟประตูไม่ได้เนี่ยในมุมมองของเรียนเลิฟเนี่ยเขามองว่ามันก็คือความผิดพลาดคือส่วนหนึ่งของเกมฟุตบอลแล้วกันมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องหาทางกลับมาให้ได้เท่านั้นเองนะครับตอนนี้ทีมเนี่ยกำลังโฟกัสในเกมถัดไปแหละนะครับก็คือโอเคแพ้ก็คือแพ้นะครับก็มันเป็นเรื่องของอดีตไปแล้วนะครับเรามองดูในเกมนัดถัดไปที่อยู่หน้าดีกว่านะครับแล้วก็เรามากระหายกลับมากู้ฟอร์มกลับมาเก็บสามแต้มให้ได้โดยด่วนเลยนะครับหลังจากนี้นะฮะหรือว่าในเกมพบกับทางเบอร์ลี่วันเสาร์นี้นี่เองนะครับตอนนี้นักเตะก็มีเวลาพักหนึ่งวันนะแล้วก็จะมีการเตรียมทีมแล้วก็ลงทำศึกทันทีนะครับในช่วงวันเสาร์นี้นะครับอ่ะนี่คือมุมมองของเรียเลิฟอีกคนหนึ่งนะครับส่วนสถิติที่มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับของทางแมนยูนะครับสำหรับสถิติแรกครับแมนยูเสียสามประตูขึ้นไปมาสามเกมติดต่อกันเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนธันวาคมปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด หรือว่า สี่สิบห้า ปีที่แล้วนะครับในยุคของเดฟเซ็กตันนะฮะที่คุมทัพอยู่นะครับโดยที่สถิติที่สองฤดูกาลนี้แมนยูเสียไปแล้วสิบสี่ประตูทุกรายการมากสุดในบรรดาทีมพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยนะครับถือว่าสื่อให้เห็นว่าภาพรวมเกมรับของแมนยูมีปัญหาอย่างชัดเจนนะครับสถิติที่สามครับเทนฮากพาแมนยูแพ้สี่จากหกนัดแรกของซีซั่นเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ยุคของรอนแอสกินนะครับเมื่อฤดูกาล หนึ่ง นึ่งเก้าแปดหก จนถึง แปดเจ็ด นะฮะแล้วก็ในตอนนั้นเนี่ยป๋าเนี่ยก็มีการจะเข้ามารับงานต่อนะครับสถิติที่สี่ครับเทนฮากกลายมาเป็นกุนซือของแมนยูคนแรกที่พาทีมแพ้สามเกมติดต่อกันนับตั้งแต่โอเลกุนนาร์โซชาเคยคุมทัพเอาไว้แล้วก็มีผลงานแบบนี้มาก่อนในช่วงสี่ปีก่อนนั่นเองนะครับสุดท้ายครับในเกมเยือนทุกรายการสามสิบห้านัดหลังสุดแมนยูเราเนี่ยแพ้ไปถึงสิบแปดเกมครับหรือว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะมีแค่เวสต์แฮมที่แพ้มากกว่ายี่สิบเกมด้วยกันนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นี่คือประเด็นสถิติของแมนยูที่ทำได้ไม่ดีนะครับแล้วก็เรื่องราวโมเมนต์ระหว่างเกมกันหน่อยแล้วกันนะครับก็เป็นจังหวะที่น่าประทับใจของเรเกรอนนะครับเป็นสองเกมนะที่เรเกรอนเนี่ยมีการโดนกล่าวชมค่อนข้างเยอะนะครับหลังเกมจากแฟนบอลนะฮะก็ไม่ใช่ทุกคนนะบางคนอาจจะมองว่าเรเกรอนก็มีข้อผิดพลาดนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่ผมตามอ่านทั้งในประเทศแล้วก็สื่อต่างประเทศคอมเมนต์จากแฟนบอลหลายๆส่วนเนี่ยนะฮะก็มีการชมเรเกรอนเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะว่าเป็นนักเตะที่มีความทุ่มเทเล่นเกมรุกได้แบบยอดเยี่ยมมากนะฮะบุกแบบโคตรมันนะครับแล้วก็มี passion ที่แบบล้นเหลือจริงๆนะฮะคือบางคนเนี่ยถึงกับเชียร์ให้เรเกรอนเนี่ยเซ็นถาวรกับทางแมนยูไปเลยนะครับอยากให้สโมสรเซ็นไปเลยนะฮะเซ็นขาดไปเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดฟอร์มแบบนี้อยู่มันมีโอกาสนะครับที่เรเกรอนเนี่ยจะเบียดทั้งมาเลเซียแล้วก็ลุคชอได้เลยนะครับถ้าเกิดยังรักษาฟอร์มแบบนี้ได้นะซึ่งในจังหวะนี้ครับมันเป็นจังหวะที่เรรอยซานี่เนี่ยหุบเข้ามาตรงกลางละเรเกรอนก็ขยับเข้ามาตามนะครับจากฝั่งซ้ายขยับเข้ามาตรงกลางไล่ตามเลรอยซานี่ไปนะครับจนสุดท้ายเนี่ยเลรอยซานี่ก็พยายามวิ่งตัดเข้าไปในบริเวณกลมๆนี่แหละนะฮะหรือว่าบริเวณกลางสนามเพื่อจะเอาบอลไปอีกฟากหนึ่งนะครับเรเกรอนก็วิ่งตามไปนั่นแหละนะครับจนสุดท้ายเนี่ยมันไปตัดจบในจังหวะแถวแถวริมเส้นฝั่งซ้ายหรือว่าบริเวณที่ดาโลยืนนั่นแหละนะครับเรเกรอนก็สไลด์บอลดักบอลเลยนะครับอย่างที่เราได้เห็นกันก็แสดงถึงความทุ่มเทแล้วก็กัดไม่ปล่อยจริงๆนี่คือแบบ character หรือว่าคุณภาพที่แมนยูต้องการจริงๆในตำแหน่งของนักเตะของแมนยูนะครับก็ได้รับคำชมค่อนข้างเยอะจากจังหวะดังกล่าวนะฮะส่วนในจังหวะนี้ครับก็เราจะได้เห็นว่าความละเอียดของบรูโน่มันก็ยังมีปัญหาครับบรูโน่เป็นคนสำคัญของทีมไหมก็ใช่นะฮะแต่บรูโน่เป็นนักเตะที่หรือว่าเป็นจอมทัพที่แบบจ่ายบอลพลาดค่อนข้างเยอะจ่ายดีมีไหมมีครับแต่ว่าจ่ายพลาดก็เยอะเหมือนกันในจังหวะนี้มันเป็นจังหวะที่ไม่ละเอียดนะฮะคุณควรที่จะละเอียดมากกว่านั้นนะฮะแล้วก็จะได้เห็นว่าฝั่งของกานาโชเนี่ยมันไม่มีคู่แข่งนะครับมีอาจจะแบบมีนักเตะของบาเยิร์นที่เตรียมที่จะออกตัวมาแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ห่างแล้วก็มันเป็นตัวเลือกที่สามารถจ่ายได้ง่ายแต่บรูโน่เนี่ยดันจ่ายไม่ดีครับดันจ่ายกันขาดเกินทำให้กานาโชเนี่ยก็เซ็งไปตามๆกันนะฮะซึ่งถ้าเกิดจังหวะนี้บอลไปถึงกานาโชมันสามารถแบบไปเล่นต่อได้เลยเล่นเกมรุกแล้วก็ให้กานาโชเนี่ยเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายได้แต่ว่ามันไม่ถึงไงดันไปว่าจ่ายเบาแล้วก็โดน ทางฝั่งขวาของบาเยิร์นเนี่ยตัดไปนะครับก็ความไม่ละเอียดของทางบรูโน่ที่มันต้องแก้ไขจริงๆนะฮะแต่ว่ามันเป็นมานานแล้วแหละซึ่งอยากให้มันดีขึ้นกว่านี้นะครับสำหรับบรูโน่เฟอร์นันเดสนะแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งครับที่น่าสนใจนะครับที่สื่ออังกฤษเนี่ยเขามีการพูดถึงกันก็คือประตูที่คาเซมิโร่ยิงได้นะครับแมนยูเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นครับในการทำประตูนี้นะฮะในการแบบต่อบอลก็เป็นจังหวะที่ผมได้มีการชมหลังเกมไปแล้วว่ามาร์เซียลในจังหวะนี้อ่ะก็ทำได้ดีนะครับลงมาก็เฮ้ยมันมีจังหวะสำคัญอยู่นะสำหรับมาร์เซียลนะฮะในเกมวันนี้ถึงแม้ว่าจะลงมาเป็นตัวสำรองก็ตามนะครับมาร์เซียลได้บอลจากฝั่งขวานะครับแล้วก็มีการตกเข้าไปตรงกลางแล้วก็มีการไหลบอลทำชิ่งกันโดยที่ใช้เวลาเพียงแค่ยี่สิบวินาทีครับในการปรุงแต่งนะฮะแล้วก็จ่ายบอลสำเร็จแปดครั้งนักเตะของบาเยิร์นเนี่ยไม่มีใครที่สามารถสกัดบอลในจังหวะดังกล่าวการขึ้นเกมดังกล่าวของแมนยูได้เลยนะครับจนสุดท้ายเนี่ยแมนยูก็มาได้ประตูจากคาเซมิโร่อย่างที่เราได้เห็นกันด้วยนะฮะก็เป็นการกวาดเข้าไปนะครับในช่วงท้ายของเกมนะฮะแล้วก็จังหวะนี้ครับที่มีการพูดถึงเยอะเช่นเดียวกันก็คือจังหวะของแม็กโทเมเน่นะฮะที่แบบไปทำบอลเสียในแดนคู่แข่งแล้วนะครับแล้วก็ดันเป็นว่าแม็กโทเมเน่เนี่ยวิ่งเหยาะๆครับวิ่งเหยาะๆกลับมาคือเข้าใจกันง่ายๆครับว่าเวลาคุณทำบอลเสียเนี่ยคุณก็ต้องวิ่งไล่ไม่ใช่แบบว่าให้เพื่อนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยวิ่งช่วยนะฮะหรือตำแหน่งที่อยู่ต่ำกว่าวิ่งช่วยอาจจะมองแบบนั้นก็ได้ว่าให้แนวรับเนี่ยวิ่งช่วยก็จริงแต่ว่าคุณก็น่าจะต้องมีการเร่งตัวเองวิ่งตามบอลที่เสียไปจากตัวของคุณนั่นแหละนะฮะวิ่งกลับมาแต่ว่าดันเป็นว่าแม็กโทเมเน่เนี่ยวิ่งแบบจ็อกอะวิ่งแบบช้าๆเอื่อยๆนะฮะทั้งๆที่เป็นคนทำบอลเสียซึ่งภาพดังกล่าวเนี่ยนะฮะมันเกิดกับแมนยูบ่อยครั้งแล้วมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นแค่แม็กโทเมเน่คนเดียวนะครับเราก็เห็นจากแรดฟอร์ดมาแล้วจากเกมนัดก่อนนะฮะที่แบบทำบอลเสียก็แบบวิ่งจ็อกนะฮะไม่ได้แบบมีแรงกระตุ้นเลยคือมันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นครับในรูปแบบแบบนี้นะครับแม็กโทเมเน่ทำบอลเสียถ้าผมจำไม่ผิดนะคนที่มาสกัดในพื้นที่กรอบของฝั่งแมนยูพื้นที่สุดท้ายของทางฝั่งแมนยูเนี่ยกลับเป็นบรูโน่นะถ้าผมจำไม่ผิดนะซึ่งบรูโน่เนี่ยอยู่ในโซนที่บริเวณของทางแม็กโทเมเน่ยืนนั่นแหละนะครับแต่บรูโน่อ่ะวิ่งกลับมาจากแดนบนลงมาช่วยเกมรับนะฮะซึ่งคนที่ต้องลงมาช่วยเกมรับจริงๆก็คือคนที่ทำเสียก็คือแม็กโทเมเน่นี่แหละคุณต้องมาแบบเก็บงานของตัวเองนะฮะไม่ใช่แบบว่าให้บรูโน่ที่อยู่คนละฝั่งมาเก็บงานนะครับคือมันมันไม่ถูกต้องเนาะในกรณีแบบนี้นะฮะมันก็แสดงให้เห็นถึงภาษากายแล้วก็แบบเรื่องของ passion อะไรต่างๆของนักเตะนะครับที่มันไม่โอเคเลยเห็นแบบภาพเหตุการณ์แบบนี้ผมก็หัวเสียเหมือนกันนะครับที่ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะฮะคือคุณทำเสียคุณไม่ยอมไล่คุณโอ้โหแบบวิ่งแบบว่าเหยาะๆแบบนั้นนะฮะวิ่งแบบไม่เต็ม speed ชัดเจนนะครับก็ไป มองย้อนหลังกันได้ไปดูย้อนหลังกันได้นะครับก็เป็นสิ่งที่เทนฮากต้องเร่งแก้กันหน่อยนะครับภาษาการนักเตะบางคนก็คือไม่เอาไหนเลยนะฮะไม่ดีเลยนะครับที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับมันมีมากจนเกินไปมันมีช่วงหนึ่งที่หายไปแล้วแล้วก็กลับมาเป็นอีกซึ่งมันไม่ควรนะฮะเออทีมมันกำลังดีก่อนหน้านั้นน่ะมันก็ควรที่จะดีต่อไปแต่ว่าตอนนี้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับต้องจัดการกันหน่อยเกี่ยวกับนักเตะแบบนี้นะฮะแล้วก็เรื่องสุดท้ายครับก็คือข้อมูลจาก เอ็ม อี เอ็น ครับสื่อท้องถิ่นมีการเปิดเผยกันออกมานะครับว่าแมตต์ฮาร์กรีฟครับที่เราเนี่ยดึงเข้ามาเป็นผู้อำนวยการทางด้านการเจรจาซื้อนักเตะรายใหม่เนี่ยนะฮะแมตต์ฮาร์กรีฟเขาเนี่ยต้องการเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรในการซื้อขายนักเตะใหม่นะครับทำให้มันดียิ่งขึ้นแล้วกันหลังจากที่ป๋าวางมือไปนะครับการซื้อนักเตะของแมนยูเนี่ยมันเกินความจริงเยอะจนเกินไปนะครับบางคนเนี่ยค่าตัว ยี่สิบ ล้านแมนยูโดนโกง แปดสิบ ล้านแมนยูก็ยอมจ่ายนักเตะขอค่าเหนื่อยระดับ สามแสน สี่แสน ทั้งๆที่ฝีเท้าไม่ได้แบบว่าค่าเหนื่อยขนาดนั้นเนี่ยแต่แมนยูก็ยอมจ่ายซึ่งแมตต์ฮาร์กรีฟเนี่ยมองว่ามันไม่ควรที่จะเป็นแบบนั้นครับแล้วมันเป็นมาแล้วอ่ะหลายปีนะฮะตั้งแต่ป๋าวางมือนะครับพอแมตต์ฮาร์กรีฟเข้ามาแมตต์ฮาร์กรีฟก็พยายามเปลี่ยนแปลงจุดนั้นนะครับถึงแม้ว่าแมตต์ฮาร์กรีฟประสบการณ์จะยังไม่เยอะทางด้านฟุตบอลนะต้องบอกว่าแมตต์ฮาร์กรีฟเขาเคยรับงานแบบเป็นแบบฝ่ายเจรจาเป็นเหมือนกับฝ่ายที่ทำการดีลของ Adidas มาก่อนหรือว่าพวกแบรนด์กีฬาทางด้านอื่นๆมาก่อนนะครับแต่ทีเนี้ยแมนยูไปดึงมาเพราะว่าแบบเออเก่งในเรื่องการบริหารทางด้านนี้การเจรจาด้วยการดีลแต่ละดีลด้วยนะครับก็เอามาเป็นแบบเหมือนกับดีลนักเตะแทนนะครับมาปรับใช้กันซึ่งแมตต์ฮาร์กรีฟเนี่ยประสบการณ์ทางด้านฟุตบอลอาจจะยังไม่เยอะแต่ว่าเขามีแนวคิดที่แบบอยากเปลี่ยนแปลงนะฮะแล้วก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุดนะครับแต่ด้วยการที่ว่าบอร์ดก่อนหน้านั้นเนี่ยมันเป็นเอสนะฮะแล้วก็เป็นพวกแบบแมตต์จัดถูกไหมครับที่แบบเจรจาได้แบบเละเทะมากทีเนี้ยคนที่ต้องมาตามล้างตามเช็ดเนี่ยก็คือแมตต์ฮาร์กรีฟแล้วก็พวกจอห์นเมอร์เทอร์แล้วก็รวมไปถึงริชาร์โนครับที่เป็นบอร์ดณปัจจุบันที่ต้องมาเคลียร์เกี่ยวกับปัญหาที่มันสะสมมานานหลายปีนะฮะประมาณสิบปีได้ถูกไหมครับที่แบบเอสเนี่ยขึ้นมาแทนนะฮะขึ้นมาแทนพวกแบบเดวิดกิลนะฮะแล้วก็มีพวกแมตต์จัดเข้ามานะครับเพราะว่ามันทำเละไว้นานพอสมควรเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับแมตต์ฮาร์กรีฟเพิ่งเข้ามาได้ไม่นานก็ต้องให้เวลาในเรื่องของการทำงานของแมตต์ฮาร์กรีฟหน่อยซึ่งแนวทางการเจรจาเนี่ยมันก็ดูดีขึ้นแต่มันก็ยังแบบไม่แบบสิบเต็มสิบนะมันก็อยู่ในระดับแบบ สี่จุดห้า ห้าเต็มสิบ ประมาณนั้นครับแต่ก็อย่างที่บอกกันไปก็คือต้องให้เวลากันหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีแนวคิดแล้วว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเจรจาซื้อนักเตะโดยที่ไม่เกินจริงเกินไปราคาต้องสมเหตุสมผลนะครับการเจรจาดึงนักเตะต้องสมเหตุสมผลจริงๆนะครับถึงจะมีการดำเนินการนะฮะเพียงแต่ว่ามันต้องใช้เวลาเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทีมที่จะขายนักเตะให้แมนยูเนี่ยมันเคยชินแล้วว่าเฮ้ยแมนยูมามันต้องมีเงินมหาศาลแน่นอนนะครับคือแมตต์ฮาร์กรีฟเนี่ยพยายามที่จะลบล้างภาพลักษณ์เหล่านั้นนะฮะที่พวกเอ็ดพวกแมตต์จัดมันเคยทำไว้บอร์ดเก่ามันเคยทำไว้นะครับแล้วก็ บอร์ดบริหารปัจจุบันของแมนยูเนี่ยก็รู้สึกชอบใจนะ รู้สึกแบบโอเคมากเกี่ยวกับการทำงานของแมตต์ฮาร์กรีฟนะฮะที่แบบมีแนวคิดแบบนี้นะฮะที่จะมีการเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรในการซื้อขายนักเตะใหม่นะครับโอเค นี่คือเป็นเรื่องที่ดีแล้วกันที่เป็นสกู๊ปของ เอ็ม อี เอ็น นะครับที่เขาแบบมีการให้ข้อมูลกันออกมาเป็นข้อมูลเชิงลึกแล้วกัน ผมมองว่ามันก็โอเคนะในการเปลี่ยนแปลงนะฮะเพียงแต่ว่าต้องให้เวลากันหน่อย ถ้าเกิดแมตต์ฮาร์กรีฟเพิ่งเข้ามาเนี่ยมันก็เท่ากับว่าเพียงแค่ไม่กี่ซัมเมอร์เท่านั้นเนาะมันก็ต้องให้เวลากันหน่อยในการปรับเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าเกิดยังแบบวนลูปเดิมก็ต้องมีการเปลี่ยนกันอีกรอบหนึ่งนั่นแหละนะครับจนกว่าเราจะเจอพวกแบบ director ที่ใช่จริงๆนะครับ director เป็นจุดสำคัญนะฮะเป็นจุดสำคัญนะฮะอย่ามองข้ามแล้วกันนะครับการบริหารเบื้องหลังเนี่ยเป็นจุดสำคัญมากนะครับในการ support หน้างานนะฮะในการเจรจาเนี่ยคุณว่าสำคัญไหมล่ะอย่างเช่นนักเตะอย่างที่ผมบอกไปอ่ะบางคนเนี่ยมันควรที่จะแบบสี่สิบล้านโดนโกงไป หกสิบเจ็ดสิบ ล้านเนี่ยอย่างเงี้ยมันสำคัญนะครับในเรื่องของการที่คุณเนี่ยต้องไปเจรจาอย่างไรให้แบบให้ได้ในราคาที่แบบโอเคที่สุดแล้วก็ตรงกับความต้องการของผู้จัดการทีมรวมไปถึงราคาอะไรต่างๆคือสมเหตุสมผลจริงๆนะครับโอเคประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ